สวัสดีครับ วันนี้นะจะมาตอบข้อสงสัยนะครับ ที่ มี พี่น้องนะครับเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ เพื่อนทางไลน์นะครับที่มาคอมเมนต์นะครับถามนะครับถามผมนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับของกาแฟสลิลทิพย์นะครับตัวนี้นะครับ <coughs> มี หลายท่านนะครับตอบมาถามมีข้อสงสัยนะครับว่ากาแฟผมดียังไงนะครับทำไมต้องดื่มนะครับแล้ว ลดหุ่นได้จริงไหมนะครับก็ ให้ดูหุ่นผมนะครับนี่ครับ เห็นไหม ให้ดูด้านข้างนะ นี่ครับจากแต่ก่อนนะพุงพุยนะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มยุบแล้วนะครับจากการกิน นะการดื่มนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้นะครับนี่หมดไปแล้วครับหนึ่งกล่อง แล้วก็ยังเหลืออีกสองกล่องนะครับผมก็สั่งมากินเรื่อยๆนะครับจาก อตอนแรกนะผมขออธิบายก่อนว่า ก็คือไม่ได้อยากกินเป็นจริงเป็นจังหรอก แต่ว่า <coughs> เบิก auto ship นะครับ auto ship นะครับก็เบิกมากินนะครับ พอ เบิกมากินแล้วมันรู้สึกดีนะครับพอกิน กินไปในกล่องแรกครับก็เห็นผลนะครับ คือ เป็นคนอ้วนนะครับเป็นคนอ้วนนะครับทำทำงานนะครับก็จะเหนื่อยหอบนะครับ แต่พอได้กินนะครับ รู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับ ครั้งแรกที่กินนะอย่าตกใจ เหงื่อจะออกเยอะมากเลย เราก็เลยแปลกใจเหมือนกันขนาดนั่งอยู่ในห้องแอร์หรือว่านั่งอยู่เฉยๆ นะครับเหงื่อมันออกนะครับ ก็เลยสอบอ่าโทรไปสอบถามนะครับผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่มีความรู้ นะครับ ก็ได้ได้ผลว่าได้คำตอบว่า มันนะครับ คือมันไปช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับปรับสมดุลก็คือ อ่า เขาว่า เรามีไขมันเยอะนะครับมันก็เลยขับถ่ายมาในรูปแบบของเหงื่อนะครับ นะครับแล้วก็ในรูปของอ่าถ่ายหนักถ่ายเบานะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าเราเหงื่อออกเยอะนะครับ หรือว่า ถ่ายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้นะเหมาะนะสำหรับคนที่ถ่ายยากเหมือนกันนะครับก็ ใช้แล้วเห็นผลเหมือนกันเพราะว่า โทรไปสอบถามนะครับเรื่องของเหงื่อออกก็เลยได้ เรียกว่า ได้ ได้รับรู้นะครับของ เพื่อนๆที่กินหลายคนนะครับหลายคนที่ ที่กินนะครับก็ บอกว่า ก็เคยมีนะครับคนที่ไม่เคยขี้ไม่เคยถ่ายนะครับก็คือว่าสามวันถ่ายครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งถ่ายครั้งนะครับของแต่ละคนนะครับ จาก ก็เป็นว่าวันละครั้งหรือว่าสองวันครั้งนะครับจากการที่กินตัวนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะครับ ร่างกายสดชื่นขึ้นกระปี้กระเป๋านะครับจากการกินนะครับ ทำงานหนักไม่เหนื่อยนะครับสู้แดดได้นานอะไรประมาณนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ หลายคนก็ติดใจนะครับก็มากินต่อ กินอีกแล้วก็กินต่อแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆเหมือนกับผมตอนนี้นะครับที่บอกต่อสิ่งดีๆก็คือ ของผมกินนะครับแล้วก็ลด ลดน้ำหนักได้จริงนะครับลดน้ำหนักได้จริงนะครับอาจจะไม่ใช่มันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะครับที่จะลดภาพนะครับมันจะค่อยๆลดนะครับ ความรู้สึกเราที่ที่รู้ว่า ว่าลดก็คือหนึ่ง นะครับน้ำหนักตัวเหมือนจะเบาขึ้นนะครับแล้วก็ หายใจ อะไรสะดวกขึ้นนะครับเพราะว่า <coughs> แต่ก่อนถ้าทำงานหนักนะครับจะหืดหอบ ประมาณว่าไขมันจะอุดตันในเส้นเลือดประมาณนั้นเพราะว่า เคยไปหาหมอนะครับหมอบอกว่าให้ลดอาหารหน่อยเพราะว่าเราเราจะไปค่อนข้างอ้วน แล้วนะครับ นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยังไม่เคยไปหาหมอหรอกแต่ว่าความรู้สึกตัวเองรู้สึกว่า ตัวเองนะครับผอมขึ้นนะครับทำงานได้ เดินเหินได้ได้สะดวกขึ้นหายใจได้คล่องขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับไม่เหนื่อยหอบเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็มีเหมือนมีกำลังวังชานะครับทำอะไรได้ได้มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าของเรานะครับมีสารสกัดมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นสารสกัดจาก ส้มแขกนะครับตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ แล้วก็สารสกัดจากกระบองเพชร นะครับตัวนี้ก็คือ ช่วยนะครับ <coughs> ในเรื่องของระบบขับถ่ายเหมือนกันนะครับก็ ไปบำรุงผิวพรรณไปปรับสมดุลนะครับมีทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ บำรุงนะครับเรื่องผิวหนังนะครับ ให้ผิวหนังดู กระชุ่มกระชวยมีน้ำมีนวลนะครับดูผิว ดูเนียนใสดูหน้าใสนะครับตัวนี้กล้องสดนะครับกล้องสด บรรยากาศตอนเช้าเลยนะครับยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงของผมนะครับว่า มันดีจริงไหมนะครับผมผมกินจริงครับผมกินต่อเนื่องมา หลายเดือนแล้วครับตอนนี้ก็กินกินต่อเนื่องเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะครับก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนยี่ห้อนะครับจากตามท้องตลาดมาเป็นยี่ห้อสลิลทิพย์นะครับ ได้ประโยชน์สองต่อนะครับก็คือ กาแฟผม ก็เป็นคนชอบกิน นะครับ แล้วก็ยังได้ลดน้ำหนักนะครับและหุ่นดี นะครับพอหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีอีกด้วยนี่แหละครับก็คือ ประโยชน์สองต่อที่ผมว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ นะครับ มีทั้งสารสกัดจากกระบองเพชร มีทั้งสารสกัดจากส้มแขกมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับมีไซเลียมฮัสนะครับ ตัวนี้นะครับ คนที่ชอบดื่มกาแฟก็ถูกคอนะครับเพราะว่า เรามีอาสกัดจาก กาแฟอาราบิก้านะครับ นะครับซึ่งมีกลิ่นหอมนะครับหอมมากตัวนี้ก็ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับหรือว่า ทีมงานส_สำราญดีนะครับ เอาไปลองชิมดูนะครับรับรองท่านจะติดใจนะครับในกล่องแรกนะครับ เห็นผลนะครับเห็นผล นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือข้อข้องใจนะครับก็คอมเมนต์มา ได้นะครับทางเพจทางไลน์หรือว่า ทุกช่องทางนะครับที่ผม ลงคลิปลงไปนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะได้ ตอบคำถามทุกท่านต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ